ในความเงียบสงบ
ใครคือคนต่อไป
มันคือจุดศูนย์กลางของพายุ
ถ้าคุณเปิดเผยตัวตน เป้าหมายต่อไปของเขาก็จะกลายเป็นคุณ
ผมตัดสินใจดีแล้วก่อนเข้ามา เอ็น เอส เอ
เอ็น เอส เอ อาจจะพบบางอย่างแล้วจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณ
ถ้าไม่ใช่เพราะคุณ
ฉันก็ไม่ต้องตื่นจากนิทราเลย
ฉันก็ไม่ต้องตื่นจากนิทราเลย เราต้องจับปลาตัวใหญ่ให้ได้นะ ข้อมูลแบบไหนที่รั่วไหลออกไป
เขาคอยแต่ถามฉันว่าแร่อยู่ที่ไหน
เมื่อคืนน่ะคุณไม่น่าจะหลับสบายใช่ไหม
ติดตามเป้าหมายต่อไป
เพื่อที่จะจัดการกับคนประเภทนี้ เราควรที่จะคิดให้รอบคอบ
ฉันคือผู้ชนะคนสุดท้ายที่แท้จริง
แกไม่มีทางรอดไปได้หรอก ในโลกนี้ ไม่มีอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบหรอก ปฏิบัติ
วิกฤต ซ่อนเร้น ภายใต้ความเงียบของตาพายุ
ตราบใดที่แกยังข่มขู่ หรือคุกคามความมั่นคงของประเทศเรา ไม่ว่าแกจะหลับไหลอยู่ที่ไหน พวกเราก็จะตามหาแกจนเจอ และปลุกแกขึ้นมา
Storm Eye ตาพายุ ใจกลางของพายุจะเปลี่ยนเกม หัวหน้าโปรดิวเซอร์เกาเซิน ผู้เขียนบทและผู้อำนวยการผลิตเหลียงเจิ้นหัวผู้กำกับการแสดงจินซาวผู้อำนวยการฝ่าย costume เฉินกู้ฟางหนึ่งเมษายน Storm Eye บวงสรวงเปิดกล้อง เอาลากไปทางนู้นหน่อยไปทางนู้น เอาไปไปไปเร็วช่วยกัน เอาทางนู้นอ่ะดึงขึ้นไปสูงๆหน่อย เยี่ยม
ไม่ร้องนะไม่ร้อง
เออยินดีด้วยนะครับอ่าเฮ้ สิบสามกรกฎาคมสองพันสิบเก้าลองสุขสันต์วันปิดกล้อง
สุขสันต์วันปิดกล้อง
เย้
<laughs>